ผู้ในการการเลือกตั้งประจำจังหวัด แล้วก็หัวหน้าการมีส่วนร่วมที่กรุณามาอยู่ร่วมในบรรยากาศเดียวกันนี้นะครับเป็นบรรยากาศของความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งของสองหน่วยงานซึ่งทราบดีว่ากศนนั้นนะครับมีหน่วยงานที่ลงลึกถึงระดับตำบล นะครับมีความคล่องตัวมากที่สุดนะครับเมื่อเกิดความร่วมมือต่อกันแล้วจะเกิดเป็นประสิทธิภาพสูงสุดเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านกรุณามาถึงในที่นี้แล้วก็จะเข้าเริ่มสู่พิธีการเลยนะครับขออนุญาตกราบเรียนท่าน กรรมการการเลือกตั้งท่านประวิตร รัตนเพียรนะครับกรุณาให้เกียรติในการ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับเป็นประธานในพิธีประชุมชี้แจงแนวทางจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและเลือกตั้งตำบลครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่นับถือพุทธศาสนานับถือศาสนาพุทธนะครับได้ประนมมือพร้อมกันนะครับ กราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณานั่งประจำที่รับฟังคำกล่าวรายงานนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับครับทุกท่าน ได้นั่งลงแล้วช่วงนี้กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งครับท่านภุชงค์ นุตราวงศ์จะเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
กราบเรียนท่านประวิตร รัตนเพียรท่านกรรมการการเลือกตั้ง ท่านประเสริฐบุญเรืองท่านเลขาธิการกศนที่เคารพ กระผมนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในนามของผู้บริหารและพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ขอกราบขอบคุณท่านประวิตร รัตนเพียรกรรมการการเลือกตั้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมชี้แจง แนวทางการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบล และร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามในบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้ การประชุมในวันนี้มีเป้าหมายที่สำคัญคือ การทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือกศน กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลขึ้นในที่ทำการของกศนตำบล โดยนำแนวทางในการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบลของจังหวัดเชียงใหม่มาปรับใช้ คณะกรรมการของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลจะประกอบด้วย พลเมืองอาสา พัฒนาประชาธิปไตยของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งฝึกอบรมมาแล้วตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันมีอยู่ทั่วประเทศจำนวน ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คน โดยมีครูกศน.ตำบลเป็นที่ปรึกษาและเป็นพี่เลี้ยงในการปฏิบัติงาน ทั้งนี้เพื่อให้พลเมืองอาสาของกกต.ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการให้ความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและการเลือกตั้งที่เป็นรูปธรรมและต่อเนื่องตลอดเวลา เมื่อมีปัญหาในการปฏิบัติงานก็จะมีคุณครูกศน.ตำบลให้คำปรึกษาได้ทันที ภายใต้การติดตามสนับสนุนของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง สำนักงานกศน.จังหวัดและกศน.อำเภอ เป้าหมายในการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดให้มีการจัดตั้งศูนย์จังหวัดละหนึ่งตำบล และในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปจะขยายกิจการให้ครบทุกตำบล หลังจากพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในวันนี้แล้ว จะได้มีการชี้แจงทำความเข้าใจในการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลแก่ผู้ในการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัด ผู้ในการการเลือกตั้งประจำจังหวัดและหัวหน้างานการมีส่วนร่วม ซึ่งเข้าร่วมประชุมในวันนี้จากทุกจังหวัดรวมทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเอ็ด คน ซึ่งภารกิจแรกของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งก็คือ การรณรงค์และประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นการทั่วไป ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคมนี้ นอกจากนี้จะได้มีการซักซ้อมทำความเข้าใจแนวทางในการจัดการเลือกตั้งการประชาสัมพันธ์และรณรงค์การเลือกตั้งทั้งที่ร่วมมือกับทางสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย และหน่วยงานองค์กรอื่นๆ เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรม ในการประชุมวันนี้ได้รับความร่วมมือจากดรสุชาติใจภักดีผู้ในการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ ได้มาบรรยายเกี่ยวกับประสบการณ์ในการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบลของจังหวัดเชียงใหม่ให้ที่ประชุมได้รับทราบด้วยจึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประวิตร รัตนเพียรท่านกรรมการการเลือกตั้งได้กรุณากล่าวเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบล และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงและมอบนโยบายในการจัดการเลือกตั้งและการรณรงค์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเป็นการทั่วไปเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั่วประเทศ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดทั่วประเทศ ท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่พนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกท่าน ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ และการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย และการเลือกตั้ง ประจำตำบล ในเช้าวันนี้ ต้องขอประทานโทษทุกท่านที่ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ แต่ว่าเราต้องมานั่งทำงานกัน แต่ในการมองอีกด้านหนึ่งก็คงจะเห็นว่า งานของทั้งสองสถาบัน คือคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ดี สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยก็ดี เราเคลื่อนไปทุกวันทุกวินาทีโดยไม่มีวันหยุด แล้วก็เป็นเช่นนี้มาเสมอ ทั้งในหลักปรัชญาและการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมา เราหยุดไม่ได้ เพราะสังคมต้องเคลื่อนตัว เราหยุดไม่ได้เพราะวัฒนธรรม ทั้งในเรื่องของการศึกษาสังคมประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ต้อง เดินหน้า โดยไม่มีวันหยุด รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพี่น้องประชาชน ตลอดจนส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง โดยสุจริตและเที่ยงธรรม การดำเนินการให้บรรลุตามภารกิจดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือของภาคประชาชน และการสนับสนุนจากหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐ ภาคเอกชน ในการปฏิบัติงานเลือกตั้งและส่งเสริมประชาธิปไตย ดังนั้นกกต.จึงจัดให้มีการฝึกอบรมพลเมืองอาสาพัฒนาประชาธิปไตย หรือพลเมืองอาสากกต.ขึ้นโดยมีเป้าหมายหน่วยเลือกตั้งละหนึ่งคนให้ครบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ให้มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย จึงได้ประสานความร่วมมือ กับหน่วยงานหลักซึ่งมีตัวแทนอยู่ทุกหัวระแหงของประเทศนั่นก็คือสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งตำบลขึ้น ในสำนักงานกศน ตำบลเพื่อจะทำให้พลเมืองอาสากกต.มีสถานที่มีศูนย์กลางในการปรึกษาหารือร่วมกัน วางแผนการปฏิบัติงานในรูปคณะกรรมการ รู้จักการทำงานในระบอบประชาธิปไตยขั้นพื้นฐาน มีสถานที่ในการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญ ในการพัฒนา ในแนวทางของพลเมืองอาสากกต.ตามวิถีทางประชาธิปไตย เป็นการพัฒนาประชาธิปไตยตั้งแต่ระดับชุมชน ซึ่งจะทำให้การเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของเรา มีความเข้มแข็ง รวมทั้งรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ปราศจากการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในขณะเดียวกัน พลเมืองอาสาก็ยังมีครูกศน ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ประจำตำบลที่จะคอยเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาในพื้นที่ให้ด้วย จะทำให้มีความมั่นใจในการทำงานทำหน้าที่ และจะช่วยกันส่งเสริมให้กระบวนการประชาธิปไตย อย่างรากลึกลงในระดับรากหญ้า ได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพที่สุด สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นการทั่วไปที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้ กกต.จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ดังเช่นในการเลือกตั้งทุกครั้ง ทั้งในส่วนของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกคนได้ตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุน ให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ทั้งในการเข้ามาร่วมเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทำหน้าที่การรณรงค์ให้ความรู้ประชาชนให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ทำหน้าที่ในการสอดส่องสังเกตการการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งและร่วมกันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงเพื่อเลือกคนดีมีความสามารถให้มาทำหน้าที่ในสภา ซึ่งภารกิจในวันนี้จึงถือเป็นภารกิจ เผชิญหน้าอีกครั้งหนึ่ง ที่หลังจากมีความตกลงร่วมกันแล้วเราก็มีภารกิจ ที่อยู่ตรงหน้าที่จับต้องได้และเป็นรูปธรรมที่สามารถทำงานร่วมกันได้เลย กระผมต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการสำนักงานคณะ ขอประทานโทษเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ท่านผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ทุกท่านที่ได้กรุณาให้ความร่วมมือกับกกต.มาอย่างดียิ่ง ไม่ใช่เฉพาะในวันนี้ที่จะเป็นจุดเริ่มต้น ของอีกแนวหนึ่ง แต่ท่านได้กรุณาให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง โดยตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้งซึ่งเป็นประตูพื้นฐาน สู่การมีอำนาจในการปกครองพี่น้องประชาปกครองประเทศ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้ความสำคัญในเรื่องนี้ตั้งแต่ระดับต้นน้ำ กระผมต้องขอขอบพระคุณท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ได้เล็งเห็น หน่วยงานสำคัญนี้ คือสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จนทำให้มีความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างแน่นแฟ้น และได้รับความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งในจุดเริ่มต้นในวันนี้ กระผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการกระทำของทุกท่านจะส่งผลให้ประเทศสามารถพัฒนาไปได้ ในอนาคต ก็ผมขอขอบคุณอีกครั้งในการร่วมกับท่านเลขาธิการ ในการขอบคุณดรสุชาติใจภักดี ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่จะได้กรุณามาบรรยายเกี่ยวกับประสบการณ์ในการจัดตั้ง ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยระดับตำบลของจังหวัดเชียงใหม่ ให้พวกเราได้รับทราบและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้เรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งประจำตำบล และพิธีลงนาม บันทึกข้อตกลงความร่วมมือ อันมีความสำคัญยิ่ง กับชาติบ้านเมืองณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านครับท่านประวิตร รัตนเพียรนะครับกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการการมีส่วนร่วมนะครับโดยจะมีท่านกกตท่านประวิตร รัตนเพียรท่านกรุณาให้เกียรติร่วมอยู่ด้วยในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเรียนเชิญท่านเป็นสักขีพยานอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เป็นการแถลงของทั้งสองท่านก่อนครับเรียนเชิญครับ
ผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับว่ากศนได้ช่วยเหลือกกตมานานเหลือเกินครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งชุดแรกได้เริ่มเมื่อเดือนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยสี่สิบ พอ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเรามีสำนักงาน ก่อนมีสำนักงานกศนก็มาช่วยเราแล้วครับในเรื่องของการให้ความรู้แก่ประชาชนนะครับ ในระบอบประชาธิปไตยการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ จะดำเนินการอย่างไรในระบอบประชาธิปไตย ตอนนั้น เราก็ดำเนินการทำงานร่วมกันมีคนของกศนมีของกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่ที่กกตหลายท่านครับที่มาช่วยเป็น กำลังสำคัญเป็นมันสมองให้กับสำนักงานแต่การทำงานยังไม่เป็นระบบครับ จนกระทั่งแสงสว่างที่เรามองเห็นเกิดขึ้น เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าร้อยสิบสี่ ครับกับผมได้พบท่านเลขาธิการ ท่านประเสริฐบุญเรืองนะครับก็ได้พูดคุยกัน สิ่งแรกที่ดีใจที่สุดคือท่านเคยเป็น เคยช่วยงานของกกตอย่างมากเลยครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเขาอยู่หลายจังหวัดครับ มีความเห็นตรงกันครับว่าพื้นฐานของประชาชนของเรานี่ครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญเราคงต้องสร้างรากฐานที่สำคัญ ในระบอบประชาธิปไตย ที่หมู่บ้านที่ตำบลที่อำเภอนะครับ
กราบเรียนท่านประวิตร รัตนเพียร กรรมการการเลือกตั้ง <coughs> ท่านภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต ท่านผอ.กกตจังหวัด แล้วก็ผอ.สำนักงานกศนจังหวัด นะครับ ซึ่งในหลักสูตรนั้น เรามีหลักสูตรสำหรับนักศึกษากศนอยู่แล้วนะครับ เรื่องการส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับ ตรงนี้แหละครับ การที่ท่าน เลขาธิการภุชงค์ นุตราวงศ์ให้โอกาสสำนักงานกศน ได้มาจัดกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะส่งเสริมการเลือกตั้งทุกประเภทนะฮะหรือการรณรงค์ ส่งเสริมประชาธิปไตยนะครับ ผมถือว่า ได้ให้กศนได้มีภาคปฏิบัติให้สำหรับนักศึกษากศน เรามีนักศึกษาสายสามัญที่เรียนอยู่กับเราเนี่ย หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันคน เรามีนักศึกษาสายอาชีพที่เรียนอยู่กับเราเนี่ยประมาณสองล้านกว่าคน ก็จะได้ถือโอกาส ได้ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง เนื้อหาต่างๆที่ทางกกต.ต้องการที่จะส่งเสริมให้ไปสู่ประชาชน และส่งเสริมให้ไปสู่กับนักศึกษาของเรานั้นก็คงจะ บรรลุวัตถุประสงค์ตามวัตถุประสงค์ที่ทางกกต.หวังไว้นะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้น นะครับ ก็อยากฝากท่านผอ.กศน.จังหวัดนะครับว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากกกต.เป็นเกียรติที่สูงส่ง ได้ให้มีโอกาสได้มาช่วยเหลือเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับในการส่งเสริมประชาธิปไตยและในการเลือกตั้ง เพื่อที่จะทำให้การเลือกตั้งนั้นบริสุทธิ์ยุติธรรมนะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับ เป็นหน้าที่ของกกต.แต่เราก็เป็นหน้าที่เสริมที่จะช่วยกับกกต.จังหวัดนะครับ แล้วก็จะ ช่วยกันรณรงค์การเลือกตั้งให้มีคนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะ สำนักงานกศน.นั้นได้กำหนด หลักสูตรในการจบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะฮะเพิ่มกปช.จาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย ชั่วโมง เป็นกิจกรรมที่นักเรียนต้องหาชั่วโมงที่จะมาทำงานกิจกรรมเพื่อสังคม ในการรณรงค์การเลือกตั้ง เราก็กำหนดให้อยู่แล้วนะครับ ออกมารณรงค์หนึ่งวัน นะครับ เราก็ให้หกชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ หรือไปเป็นกรรมการจำประจำหน่วยเลือกตั้ง เราก็ให้หกชั่วโมง หรือจะไปเป็นผู้สังเกตการในการเลือกตั้งไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง หรือไม่ให้การทำการทุจริตในหน่วยเลือกตั้ง ที่ไปนั่งสังเกตการเป็นคนกลางเนี่ย เราก็ให้หกชั่วโมงนะฮะ รวมทั้งสิ้นนี่สองร้อยชั่วโมง เพราะมีกิจกรรมหลายๆด้านนะฮะ ฉะนั้นก็อยากฝากท่านผอ.กศน.จังหวัดว่ากิจกรรมต่างๆที่ทำ เอ็ม โอ ยู กับกกต.ในครั้งนี้นี่อยากให้บรรจุกปช.เข้าไป ในในการดำเนินการแต่ละกิจกรรมเพื่อให้มีกปช.ให้นักศึกษานั้นได้ครบสองร้อยชั่วโมงตามหลักสูตรใหม่ที่กำหนดไปนะครับ เพราะว่าเรามีการปฏิรูปหลักสูตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือปีนี้เองนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการตั้ง ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย การเลือกตั้งตำบลนี้เนี่ย จะบรรลุวัตถุประสงค์โดยเฉพาะปีนี้ นะฮะเป้าหมายของท่านประวิตรรัตนเพียรกรรมการเลือกตั้งก็อยากให้มีจังหวัดละหนึ่งตำบลก่อน
เมื่อสักครู่นี้ท่านเลขาธิการกศนก็สั่งเป็นคำสั่งแรกหลังจากที่ ไม่ทันได้ลงนามนะครับ สั่งการไปแล้ว ขอบคุณ จะแลกเปลี่ยนเอกสารความร่วมมือต่อกันด้วยนะครับ โดยมีท่านประวิตร รัตนเพียรท่าน กรุณาให้เกียรติเป็นสักขีพยานนะครับและท่านก็ ดูความเรียบร้อยนะครับของการลงนามของสองหน่วยงานนะครับที่ท่านได้บอกไว้ว่าได้รับฟังคำหารือร่วมกันครับช่วงนี้จะมีการแลกกระทำการภายใต้การรับรู้ร่วมกันนะครับ ชัดเจนการเริ่มต้นนะครับของการลงนามความร่วมมือต่อกันครับ ครับขอ สรับเพียรนะครับท่านลงนามลงในฟิวเจอร์บอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ และจะได้มอบหมายท่านเลขาธิการท่าน ครับ และท่านรองเลขาธิการ ตามความร่วมมือต่อกันนะครับกระชับความสัมพันธ์ด้วยการจับข้อมือ นะครับของ ห้าท่านครับโดยท่าน ครับกรรมการ กิจการการมีส่วนร่วม